เป็นคาเฟ่ขนมหวานแบบไทย ๆ ที่มีของให้เลือกกินเยอะมาก มีทั้งขนมน้ำบัวลอยน้ำแข็งใสไอศครีม รสชาติก็ดีถึงเครื่องถึงกะทิ และยังมีเมนูขนมไทยฟิวชั่น อร่อยมากเลยนะเราว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ต้องถูกใจ ชาวศรีราชาคนไหนอยากกินก็เตรียมกด save ไว้เลยเพราะวันนี้ต้องพามาชูที่ร้านขนมแม่ เขาตั้งอยู่ในปั๊มบางจากตรงสามแยกเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลสมเด็จ เป็นคาเฟ่ขนมไทยที่มีให้เราเลือกกินหลากหลายมากเลยนะ ใครที่อยากกินขนมหรือเติมความสดชื่นก็มาที่นี่ได้เลย แต่บอกก่อนทุกคนต้องตั้งสติกันให้ดีนะ ที่ร้านเขามีให้เลือกกินหลากหลายและที่สำคัญน่ากินทุกตัวเลย งั้นเราจะพาไปดูที่เซตแรกก่อนเลยเป็นขนมไทยแบบน้ำเขาตักใส่ถ้วยมาให้เราเยอะเลย ตัวแรกจะเป็นสาคูข้าวโพดเผือก ในนี้จะมีมะพร้าวอ่อนด้วยนะข้องแคงหอมงาและมะพร้าวมากๆ ฟักทองบวดก็นุ่มอร่อย ถั่วดำมะพร้าวอ่อนรสชาติก็ดี ข้าวเหนียวลำไยเราชอบสุดๆ นอกจากนี้ยังมีบัวลอยแล้วก็ข้าวเหนียวดำด้วยนะ ซึ่งเขาจะปิดท้ายด้วยการราดกะทิ ซึ่งเขามี 2 ตัวทั้งหวานและเค็ม ราดตามความเหมาะสมของขนมนั้นๆว่าตัวไหนเข้ากัน รสชาติขนมของแต่ละตัวเป็นไทยโบราณเลยดั้งเดิม แถมยังอร่อยและถึงกะทิสุดๆ นอกจากนี้ร้านขนมแม่เขายังมีเมนู signature เป็นบัวลอยใส่ไส้ สีสันคือน่ากินสุดๆ เป็นบัวลอยลูกใหญ่กัดเข้าไปจะเจอกับไส้หวาน ด้านในเป็นไส้มะพร้าว ซึ่งเป็นสูตรเด็ดสูตรลับเฉพาะของร้านคุณแม่ รสชาติคืออร่อยมากๆเลย และอีกหนึ่งเมนู signature จะเป็นเมนูไอศครีม ซึ่งเอามาใส่ในเมนูขนมต่างๆ อย่างตัวนี้เป็นไอศครีมรวมมิตร ซึ่งเราเลือกใส่ท็อปปิ้งได้ 3 อย่างเลยนะ และยังมีไอศครีมบวกบัวลอยใส่ไส้และขนมไทย เหมาะมากกับคนที่เลือกกินไม่ถูก เพราะ 1 จานรวมขนมไว้หลากหลายอย่างเลย ใครที่มาแล้วไม่รู้จะกินอะไรดีก็สั่งเมนูนี้ได้เลยนะ และนอกจากนี้ที่ร้านยังมีน้ำแข็งใสอีกด้วย เครื่องคือมีหลากหลายเราถือว่ามาครบเลย ตัวน้ำแข็งใสเขาจะราดด้วยกะทิสดที่หอมหวานมัน หรือจะกินคู่กับไอศครีมด้วยก็ได้นะ บอกเลยว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านขนมที่ชาวศรีราชาต้องมาลองกัน ขนมมีหลากหลายอย่างรสชาติดีกะทิถึง จะพาเด็กๆมากินหรือพาคุณพ่อคุณแม่มากินก็ต้องประทับใจกันแน่นอน ใครเคยมากินแล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนใครอยากตามมาร้านเขาเปิด 11โมงถึง2ทุ่มครึ่งไหนๆวันนี้ก็มาบอกพิกัดของหวานแสนอร่อยกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันนะ